สวัสดีค่ะ พี่แอมนะคะ เมื่อกี้นี้ลูกค้าทักมาถามพี่แอมนะคะ เกี่ยวกับว่าต้องการหมวกสีดำนะคะ เดี๋ยวพี่แอมอ่ะวิดีโอให้ดูเลยนะคะว่าหมวกสีดำของพี่แอมเนี่ยมีรุ่นไหนบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นงานของโชแมนนะคะ โชแมนทรงสปอร์ตนะ ตัวนี้พิเศษของเขาเนี่ยของเขาเนี่ยจะยกคางได้นะคะ แล้วก็ของเขาเนี่ยเป็นงานแว่นสองชั้นนะคะ คุณลูกค้าจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ฟองน้ำนิ่ม ฟองน้ำนุ่มตัวนี้นะคะ สามารถฝังบลูทูธได้ด้วยนะคะ เป็นงานสีดำนะคะดำ metallic แบบนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทถ้วนนะคะ ไปหนึ่งตัวนะ แล้วก็อันนี้เป็นงานโชว์แมนเหมือนกันค่ะ งานโชว์แมนตัวนี้ แต่ยกคางไม่ได้นะคะ เป็นทรงดูสปอร์ตนะคะตัวนี้ เป็นสีดำ metallic เหมือนกันนะคะ ด้านในนะคะก็เป็นงานแว่นสองชั้นเหมือนกันนะคะ แว่นของเขาเนี่ยจะจอกว้างแล้วก็จอใหญ่นะคะ งานโชว์แมน ตัวนี้พี่แอมก็แนะนำนะคะ งานของเขามาตรฐานดีเยี่ยมนะ ฟองน้ำนุ่ม เป็นทรงสปอร์ตนะคะ ด้านในเก็บเสียงดีเยี่ยมนะคะ ฟองน้ำนิ่มนะคะ ตัวนี้ อีกหนึ่งตัวที่แอมแนะนำเลยนะคะ งานของโชว์แมนตัวนี้ สีดำนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ใหม่แกะกล่อง แล้วก็ตัวที่สามนะคะ เป็นตัวของ Index นะคะ เป็นงานสีดำเหมือนกันนะคะ เป็นทรงสปอร์ตนะคะตัวนี้ แต่ด้านหลังของเขาเนี่ยเขาแถมสปอยเลอร์มาให้ จะเป็นแบบนี้นะคะ สปอยเลอร์สีดำนะคะ ฟิล์ม ตัวนี้เป็นงานชิลประหลอดนะคะ สีดำ แต่ว่าตัวนี้ของเขาเนี่ยไม่มีแว่นด้านในนะคะ อันนี้ราคาขายนะคะ พี่แอมขายแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถ้วนนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถ้วนเป็นงานสปาร์ตันนะคะ ตัวนี้เป็นงานของ Index นะคะ มาตรฐานมอกไทย แล้วก็มาอีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้เป็นงานของโคตาระ โคตาระ Index ขายดีนะคะ รุ่นนี้ อันนี้พี่แอมขายอยู่แค่ เก้าร้อย บาทนะคะ เก้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ งาน Index นะคะ ตัวนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ราคาจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะคะ อันนี้พี่แอมขายแค่ เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เป็นงานทรงนี่คะ อย่างนี้นะคะ งานโคตาระขายดีนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มา Index รุ่นใหม่ล่าสุดตอนนี้นะคะ นี่ เปิดตัวกันเมื่อต้นเดือนนี้เองนะคะ เป็นงาน Index ภายใต้ชื่อริงนะคะ ตัวนี้ของ Index นะนี่ทรง Aerodynamic นะคะ ตัวนี้ ราคา หนึ่งพันสองร้อย